มีแต่งหน้าค่ะ มาเร็ว My
I
name
M E E
ว้า
ว้าวไม่ใช่
ว my name is Yu Yu เออ
ยู ยูนะยูยู
เอาสิ
I
โอเค เอานี้ดีกว่าเนาะ อันนี้สวยกว่า
ไม่สวย
เข้มมึก
อันนี้สวย อันนี้สวยค่ะ ว้าว beautiful yes sir
เจ๊เจ๊
Are you ready
เจ๊เจ๊
Yes sir
ไอ้ ว่า
อะไรนะลูก
ไม่สวย
beautiful
นี่
open
น้องเอ๋ย
โอเค ว้าว พี่แนนฮอตไปร้อยสิบสี่บ้านแล้วค่ะ แถมหนึ่งอีกหกบ้าน ถ้าถามว่าเป็นลูกค้าใหม่ซื้อสีไหนดี เอาเป็นหนึ่งสอง
นี่สวย
สวยมากค่ะ
สวยหนึ่งสองครับ
มัว
อ๋อ
โอ้
แม่
แต่ไม่แต่ไม่แต่งหน้าไหน
อะไรนะลูก
ไม่แต่งหน้าไหน
แต่งหน้าไหมล่ะ แต่งสิคะลูก
ไม่แต่งหน้าไหน
แต่งค่ะ
ไม่แต่งหน้าไหน
แต่งลูก
ไม่แต่งหน้าไหน
แต่งค่ะ
ไม่แต่งหน้า
แต่ง